สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้ก็วันที่ 10 สิงหาคม 67 ครับ ปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะสี่สำนักปล่อยต่องวดครับ พอเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาให้ปั๊บเลยครับผมบ่ว่าจะเป็น พี่ประกายอาจารย์ผู้พ่อกระนวลครับผม แล้วก็อีกสำนักหนึ่งก็ ของเก่ามาเชียร์เองครับพี่น้องเนาะเลขเด่นครับ ก็ลองพิจารณาเบิ้งครับผมหวยวังหันเพิ่นกะ เข้า84ครับผมบ่ว่าจะเป็นพ่อกระนวล ครับ อาจารย์ผู้ พี่ประกายเข่าหลัก104ครับผมครับ ในส่วนของ สูตรเก่ามาเชียร์ครับผมลาวพัฒนาเก้ามาเชียร์กับเข้าที่1ครับพี่น้องเนาะเข้าที่1ครับ นี่แหละครับผมก็ลองพิจารณาเบิ้ง ไปน้ำกันครับพี่น้องในงวดวันที่12 สิงหาคม 67 ครับแนวทางลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนา ใน คลิปนี้ครับผมซีสำนักนี้ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายอาจารย์ผู้พ่อกะนวลครับผม ครับที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผมครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนากะ พอจะมีเวลาให้พี่น้องได้เก็บเป็นข้อมูลครับผมครับวันนี้กับวันเสาร์ครับวันอาทิตย์ วันจันทร์ครับพี่น้องเนาะอาจจะเอามาสรุปให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง เพื่อพี่น้อง FC ตามบ่ทันคลิปใดครับผมครับเพราะว่า ก็ถือว่า ขามวันหลายมือครับพี่น้อง เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ จังค่อยมาเบิ่งกันภาพรวมอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาที่เด็ดของซีสำนักนี้ไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนา งวดวันที่12 กับ4สำนักนี้กันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม ครับหลายคลิปหลายเซียนครับพี่น้องเนาะ ของแท้ครับผมลงทุกคลิปนี่ก็อีกเซียนหนึ่งครับผม พ่อกะนวลครับ สูตรที่1เพิ่นหลุดได้อครับผมแต่ว่าสูตรที่2เข้าทั้ง3และ4ครับชุดประกบคู่8 4ตรงๆครับ เสียดายลักลอยคนนี้เพิ่นไม่มาครับพี่น้องเนาะครับผม8 4เต็มเต็มพ่อกะนวล มาเบิ่งกันเลยครับผม เพิ่นบ่ทันได้ประกบคู่ให้ครับพี่น้องเนาะวันจันทร์อาจจะมีชุดประกบคู่มาให้แต่ว่าในคลิปนี้เพิ่นก็มีเลขมาครบบนล่าง ครับ เพอเผลอเพิ่นว่า4ตัวจะอยู่ในนี้ครับพี่น้องครับลองจับวินเอาเด้อครับผม ครับเอามาเบิ่งที่เลขเด่น2สูตรกันก่อนครับผม ลาวพัฒนาพ่อกะนวล เด่นบนล่าง 4 กับ 5 สูตรที่ 1 ครับผมสูตรที่ 2 3 กับ 4 ครับมาครบบนล่างเนี่ยแหละครับผม 4 6 8 1 3 5 ครับ 4 6 8 1 3 5 เป็นเลขมาครบบนล่างครับ ได้ทั้ง 2 ตัว 3 ตัว และ 4 ตัวอยู่ในนี่เด้อครับพี่น้องครับพอเฮ็ดสูตรนี้มากอะหลายงวดอยู่ครับพี่น้องเนาะเทียบมาเรื่อยๆเพิ่นบ่ทันได้ออกคลิป เพิ่นก็มีหลายสูตรพ่อเพิ่นไปเห็นแล้วเพิ่นก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งมาครบบนล่างครับผม 4 6 8 1 3 5 ครับ 4 6 8 1 3 5 พ่อกระนวลอาจารย์ผู้ครับผมวิ่งลูดเข้าที่4 4 8ครับพี่น้องเนาะออกตัวกลับ งวดนี้ครับผมวิ่งลูด2 กับ 6 2 ตัวบนล่าง 5 2 5 4 5 6 6 2 6 4 6 6 7 2 7 4 และ 7 6 ครับ เน้น 5 2 5 6 6 2 6 6 7 2 และ 7 6 ครับ นี่ก็เป็นแนวทางอาจารย์ผู้ครับผมกับลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขเพิ่นนี้เพื่อจะเดินดียาวต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะครับสำหรับอาจารย์ผู้ก็ถือว่าเด็ดคือกันครับผมเนี่ยครับพี่น้องแคปเป็นข้อมูลไว้ครับ ต่อมาพี่ประกายครับผมพี่ประกายครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะ10 บนวังหันครับไปเข้าหน่วยครับ เข้าที่ 1แล้วก็นี่แหละครับผมหลักลอยเพิ่นก็ถือว่าไหลดีเดินดีอยู่ครับพี่น้องงวดวังหันเข้าที่ 4ครับผมหลักร้อยพี่ประกายครับ งวดนี้ครับผมครับหลักร้อยพี่ประกายครับ เข้าดีครับพี่น้องน้องวันนี้ได้2 กับ 3เน้นไปที่2ครับวิ่งบน6 7 8ครับผมเป็นหลัก 10เน้นไปที่6และ 7หลักหน่วย9 0 1เน้นไปที่0กับ 1 2 ตัวบน6 9 6 0 6 1 7 9 7 0 7 1 8 9 8 0 8 1เน้น6 0 6 1 7 0และ71ครับ3ตัวบน2 6 0 2 6 1 2 7 0 2 7 1ครับเน้นไปที่260และ261เลขล่างครับพี่น้องเนาะเลขล่าง12 42และ82ครับผมเน้นไปที่12นี่นะครับผมหลักหน่วยล่างหรือว่าหลักร้อยคือ2ได้ครับผมงวดนี้ เลข ลาวพัฒนา9มาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับ ว่างหันกับเขาที่หนึ่งครับผมครับถือว่าเดินดีครับผม เด่นบนล่างงวดที่แล้วได้012ครับ งวดนี้ได้890ครับผม890นี่แหละครับพี่น้อง890 งวดว่างหันกะ ถ้าจะมาประกบกับเสี้ยนที่ว่ามาว่างหันกะถือว่า ไปคนละทางอยู่ครับพี่น้องเนาะ ขอมีพ่อกระนวลอยู่ครับผมนี่พ่อกระนวลครับ พ่อกระนวล31ครับพี่น้องเนาะถ้าประกบพ่อกระนวล เข้าที่31ครับ ถ้าเป็นงวดนี้แหละครับผม เลข มาครบบนล่างของพ่อกระนวลมี8อยู่ใน นั่นครับพี่น้องเนาะก็คือว่าติด8ของเก่ามาเชียร์อยู่ครับ อาจจะวิ่น8ก็ได้ได้ครับผมถ้าสูตรนี้ยังเดินดีแล้วก็สูตรนี้ของพ่อก็เดินดีเพราะว่าเพิ่นว่า มาครบบนล่างครับพี่น้องเนาะอยู่ในนี้ ครับ ก็อันนี้คือเป็นเพียงแนวทางครับผมหรือว่าพี่น้องที่จะ ประกบใส่กับ ตัวเด่น2สูตรเพิ่นก็ได้ครับผม890ครับ นี่คือยังงวดว่างหันครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ พ่อกระนวล เด่นสูตร9มาเชียร์ครับ งวดนี้ได้ตัวนี้เนาะครับ นี่นะครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับแนวทางตัวเลขอีกหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นเขาว่าหันแตกว่าหันกันเดี๋ยวจะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC เป็นลำดับไปเด้อครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของนำเชียร์พารวยถูกหวยและเงินไปนำกันครับ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 12 สิงหาคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ